สวัสดีครับ มื้อนี้ว่างมาเผาถ่าน เผาถ่านให้เบิ่งครับ เผาไส้นี่แหละครับไส้ในครัวเรือนนี่ครับ บางคนก็ถามว่าไม้ ไม้ถ่านทำไมมันเป็นเป็นก้อนสวย อันนี้คือผมใช้เลื่อยหั่นนะครับ เลื่อยวงเดือนหั่นให้เป็นชิ้นก่อนนะครับ มาอธิบายให้บางคนที่เพิ่นบ่ทันเข้าใจ ว่าเป็นแบบใด ระบบถ่านระบบ เตาอบเป็นแบบใด คำว่าเตาอบ นี่ครับ มันจะไม่เหมือนเผาทั่วไปที่เขาเจาะก้นถังนะครับ ที่เจาะก้นถังข้างล่าง แล้วก็ไฟจุดข้างล่าง ไฟมันก็จะไหม้ฟืนข้างล่างครับ อันนี้ไฟมันก็จะไม่ไหม้นะครับ ไฟไม่โดนฟืนที่จะทำถ่านนะครับ ไฟมันจะผ่านท่อนี้ นี่ครับ ไฟเราจุดก้นเตา นี่ครับ จุดก้นเตา อันนี้ยังไม่จุดครับผมใส่ใส่ถ่านยังใส่ฟืนยังไม่ยังไม่เต็มถัง พอจุดก้นเตาปุ๊บ มันให้ความร้อนผ่านไส้เตาขึ้นมา ให้ความร้อนผ่านไส้เตาทั้งไทยทั้งลาวแหละครับฟังเอาโลด นี่ ความร้อนที่มันผ่านขึ้นมาเนี่ยเด้อครับ มันก็จะมาเผาท่อท่อเหล็กนี่ครับ ท่อเหล็กมันก็จะกระจายความร้อนออกมา มันจะแผ่ความร้อนท่อเหล็กนี่มันจะแดงนะครับ เวลามันมันจุด ไฟมันมันให้ความร้อนจริงๆมันก็จะแดง แดงปุ๊บ มันก็จะ แผ่ความร้อนออกมาเนี่ยครับให้พลังงานความร้อนออกมารอบ มันก็จะมาโดนไม้ นี่ครับโดนไม้ที่ ที่เราใส่ลงไปไม้ตัวนี้มันโดนความร้อนก็มาอบอบอบด้วยความร้อนอุณหภูมิสูงประมาณเจ็ดร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อยประมาณเนี้ย มันก็จะเริ่มคายแก๊ส คายแก๊สแล้วมันก็จะเริ่มแห้งไปครับคายแก๊สหมดมันก็จะแห้งกลายดำกลายเป็นถ่าน ความร้อนอดมันคายแก๊สคืออะไรก็ควันนี่แหละครับ เป็นควัน ทีนี้มันทำไมไม่มีควัน เหมือนถังทั่วไปถังทั่วไปที่มันเป็นควันเพราะว่าเขาเจาะ เขาไม่ได้เจาะอย่างนี้นะครับควันมันขึ้นมาเขาก็ออกรูเลยครับรูเล็กๆที่เขาทำไว้ข้างบนครับเขาเรียกรูอากาศให้มันหายใจ มันก็ออกมานี่ครับก็ควันขโมงโฉงเฉงแต่อันนี้ควัน ควันออกมา มันไปไหน มันก็ลงนี่ครับ นี่นะครับควันมันออกมามันก็ลงนี่แหละครับ ลงไปข้างในข้างล่างเนี่ยมันก็ดูดลงไปข้างล่างครับ มันก็จะไปเผาไหม้ครับเผาไหม้ใต้ก้นเตา เผาไหม้ด้วยตัวของมันเองนะครับ หมายถึงว่า มันความร้อนเต็มที่นะครับแก๊สมัน แก๊สมันร้อนเต็มที่นะครับคือว่าแก๊สมันสมบูรณ์มันคายแก๊สออกมาสมบูรณ์นะครับควันควันก็มันร้อนจัดก็มันคายแก๊สสมบูรณ์ แก๊สที่มันคายออกมาเนี่ยมันมันร้อนจัด มันก็ดันลงไปติดไฟข้างล่างที่เราจุดไฟนะครับ มันก็ออกมานี่ เขาเรียกว่าไฟมันหมุนซ้ำมาไหม้ตัวเองเผาไหม้ตัวเองครับ มันถึงไม่มีควันนะครับเวลามันจุดติดนะครับเขาเรียกว่าเตาอบไร้ควัน อันนี้ก็อธิบายให้คนที่บ่ท่านเพิ่งมาศึกษานะครับที่ท่านที่บ่เข้าใจมามามาฟังครับ บางคนที่เขาไม่เข้าใจนะครับ ท่านที่เข้าใจแล้วเก่งแล้วอาจารย์ท่านไหนเก่งแล้วก็ มีอะไรแนะนำชี้แนะก็เม้นมาชี้แนะได้นะครับ อันนี้ผมเป็นเป็นถังคือว่าผมเผาใช้ในครัวเรือนนะครับ ส่วนมากผมเผาใช้ก็หรือเวลาผมเผาผมก็จะแนะนำให้ความรู้ผมก็ไม่เน้นไม่ได้เน้นทำขายนะครับ เน้นให้ไปทำเองทำคล้ายๆแบบนี้นะครับ เนี่ยก่อนจะปิดเตา ปิดเตาเนี่ยก็เอาขี้ตมใส่หนีนะครับขี้โคลน ปิดถังลงไป บางท่านก็บอกว่าไส้เป็นยังไงนี่แหละครับแบบนี้แหละครับมันจะทะลุลงก้นถังนะครับ นะครับ ทะลุลงก้นถัง อันนี้ผม หุ้มฉนวนเซรามิกไฟเบอร์นะครับ เซรามิกผมมันเหลือแค่นี้ก็ ก็ห่อแค่นี้แหละ หุ้มผมหุ้มถังอาจจะเอียงนะครับดูมันเอียงนะครับเห็นไหม เอียงเพราะอะไร <laughs> สังกะสีครับ สังกะสีผมได้มาเนี่ยมันตัดเอียงนะครับ มันเหลือเอียงนะครับสังกะสีมันเอียงช่วงนี้ผมก็เลยเอานี่ลงมาปิด คือปิด ปิดเพื่อไม่ให้มันมีสันคม โดนมือแค่นั้นแหละ นะครับเดี๋ยวจุดเตาแล้วก็จะมาให้ชมอีกทีหนึ่งครับ อันนี้มาอธิบายเบื้องต้นครับ อธิบายเบื้องต้นให้ให้ท่านที่สนใจเข้ามาศึกษาหรือเริ่มเผาเตาแบบนี้มามามารับรู้รับชม ก็เห็นบางท่านเขาถามมานะครับว่ามันเป็นยังไง เห็นถามในคอมเมนต์มาก็แบบนี้แหละครับ ไม่สวยครับ แต่อันนี้ทนนะครับ ผมเสริมก้นถัง ถังมันมีหลายราคานะครับ บางที่เขาขายนะ บางคนก็จะสงสัยถังราคาเท่าไหร่ มันอธิบายไม่ได้นะครับ อธิบายเป็นราคาตายตัวไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์หรือวัสดุที่เขานำมาใช้นะครับ มาทำ บางคนเห็นเขาขายในเพจบางเพจหรือบางท่านขายอาจารย์บางท่านขาย เขาทำขายนะครับ ใบละเป็นหมื่นก็มี มันขึ้นอยู่กับวัสดุอุปกรณ์ที่เขานำมาใช้ ใบละพันเจ็ดใบละพันห้าขึ้นไปถึงใบละเป็นหมื่นก็มีนะครับ ทำไมมันแพงต่างกัน เพราะว่ามันต่างกันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาใช้ใช้ทำเหล็กหนา ไส้เตาหนา ถังหนาห่อหุ้มอย่างดีเซรามิกอย่างดีรองพื้น รองก้นเตาเหล็กแผ่นหนารองก้นเตาอย่างดีเขาก็ขายแพงนะครับ เพื่อความคงทน มันแพงมันก็คงทนใช้ได้นานนะครับ อายุการใช้งานก็จะนาน ทีนี้ถ้ามันถูก มันก็ใช้ตามราคาถูกนะครับ ก็เหมือนเราซื้อถังมาเจาะเอง เจาะปุ๊บ เราก็ไปซื้อเหล็กเส้นนี่มา อันหนึ่งเหล็กตัวนี้ถ้าซื้อเดี่ยวๆมามันเส้นหนึ่งเขาตัดขายเนี่ยห้านิ้ว ห้านิ้วมันก็ปาเข้าไปหกเจ็ดร้อยแล้วนะครับ ตามที่ผมซื้อมานะ กับรวมกับถังอีกใบแล้วหกเจ็ดร้อยมันก็พันกว่าแล้ว ยังไม่รวมแบบนี้ ยังไม่รวมแบบนี้ เขาจะมาขายพันสี่พันห้าอย่างนี้มันก็มันก็ไม่ใช่ มันขายไม่ได้นะครับ ผมอธิบายตรงนี้ให้ฟังนะครับ ที่ผมพูดนี่คือผมไม่ได้ทำขายนะครับ ผมจะทำให้เฉพาะท่านที่อยู่ใกล้ๆบ้านผม เขาสนใจเขาเอาเอาเขาอยากได้ ผมก็เฮ็ดขายให้เพิ่น แต่ว่าอธิบายตรงนี้ให้ชัดเจนบอกว่า เห็นบางคนเขาขายแพงก็อย่าไปว่าเพิ่นนะครับ เพิ่นใส่วัสดุแพง วัสดุดี จังเซรามิกไฟเบอร์เนี่ยครับเนี่ยที่หุ้มเข้าไปในเซรามิกไฟเบอร์นี่ซื้อมามันก็แพงนะครับ เป็นพันเหมือนกันนะครับ พันหนึ่งได้ไม่กี่เม็ด หุ้มถังได้ไม่ถึงสองใบด้วยซ้ำเป็นพันน่ะ ก็คิดดูครับฉนวนกันความร้อนเนี่ย ถ้าเราอยากได้ราคาถูกเราก็ไปหุ้มเอาแกลบเอาดินใส่ ถามว่าหุ้มกับไม่หุ้มมันดีไหมไม่หุ้ม มันก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าเราไม่หุ้มฉนวน มันก็จะให้ความร้อนช้า แก๊สไม้ในถังมันก็จะ ในถังเนี่ยครับ มันจะความร้อนมันจะไม่ไม่ไม่เยอะนะครับ คืออธิบายยังไงนะครับ ถ้าไม่หุ้มไม้ในถัง เวลามันให้แผ่ความร้อนออกมาจากไส้เตา มันจะมาอบไม้ มันรักษาอุณหภูมิ มันเก็บอุณหภูมิไม่ได้นะครับ เหมือนเตากระติกน้ำแข็งนะครับ ถ้าไม่กระติกน้ำแข็ง ถ้าไม่มีห้องเก็บความความความเย็นความร้อน ไม่ใช่สุญญากาศ ความร้อนมันก็จะออกครับ มันก็จะออกมานี่นะครับ ออกมาโดนถังธรรมดาเนี่ยที่เราไม่ได้หุ้มอะไร เวลาลมพัดมา มันก็พัดเอาพาความร้อนออกออกไป ความร้อนในนี้อุณหภูมิมันก็จะลดลง ทีนี้ไม้ฟืนในแก๊สเอ้ย <laughs> ไม้ในเตามันก็คายแก๊สช้า มันก็จะจุดติดช้านี่ปัญหาหนึ่งปัญหาหลักหนึ่ง ทีนี้เรามาหุ้มฉนวนเซรามิกไฟเบอร์ หรือหุ้มแกลบหุ้มดินอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้มันจะมันจะเก็บความร้อนข้างในไว้ครับ ความร้อนก็ออกมาไม่ได้ มันก็สะสมความร้อนได้เยอะ มันก็คายแก๊สคายคายแก๊สมาจุดติดได้เร็ว อุณหภูมิในถังมันร้อนมาก มันก็พร้อมที่จะจุดติด พร้อมที่จะอบไม้ให้มันคายแก๊สได้เร็ว ออกมาจุดติดได้เร็วนะครับ อธิบายให้ให้ผู้ที่เข้ามาศึกษาใหม่ฟังนะครับนี่ครับ มันเก็บความร้อนยังไง ฉนวนดีไม่ดียังไง ถามว่าไม่หุ้มฉนวนใช้ได้ไหม ใช้ได้ ผมก็เผาบางทีผมส่วนมากผมก็เผาไม่หุ้มฉนวน แต่ข้างล่างมันก็จะไม่ไม่เป็นฟืนหมดนะครับ มันก็จะไม่เป็นถ่านหมด <laughs> พูดผิดขออภัย เพราะว่าก้นเตามันก็จะอุณหภูมิมันต่ำเอ้ย เออใช่ มันมันไม่ร้อนนะ มันบ่ร้อนหลายนะครับ ความร้อนจริงๆมันจะมาสะสมช่วงกลางปล่องนี่ครับ ช่วงกลาง เพราะฉะนั้นเขาถึงให้เอาไม้ใหญ่ๆไว้ข้างบนนะครับ ความร้อนมันอยู่สูง ข้างล่างนี่ความร้อนนี่อุณหภูมินี่ต่ำก็ข้างบนนะครับ ฉะนั้นเวลาเราเรียงไม้เราก็เอาไม้แห้งหรือไม้เล็กไว้ข้างล่างก่อน ไม้ใหญ่ไว้ข้างบน มันก็จะเป็นถ่านหมดเป็นสุก ฟืนก็จะสุกเป็นถ่านหมด เผาแบบนี้ลักษณะแบบนี้มันมีแต่เปลวไฟนะครับ มันจะไม่เป็นเป็นควันไปรบกวนชาวบ้านเขา ควันจะไม่เยอะเหมือนเผาขยะครับ เหมือนเผาเศษขยะ เผาขยะนี่ยังควันเยอะรบกวนชาวบ้านเขามากกว่า แต่อันนี้มันจะไม่รบกวนไม่มีควันครับเขาเรียกว่าเตาอบเดี๋ยวผมจุดติดยังไงเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งครับ อันนี้เบื้องต้นคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ